ในโลกแห่งเทคโนโลยี มนุษย์เราช่างอาจหาญภาคเพียร ต่อสู้เอาชนะความตายด้วยวิธีการต่างๆ แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ เพราะเป็นการพยายามที่ฝืนระบบธรรมชาติ หากไม่ฝืนธรรมชาติ วินาทีธาตุขันธ์แยกออกจากกัน ก็จะเป็นความสงบสุขมากกว่านี้ เพราะไม่ได้ถูกบีบบังคับ ความจริงคนเราเมื่อถึงจุดหนึ่งก็ควรจะปล่อยให้ธรรมชาติเยียวยาดีกว่า ไม่ใช่ยอมให้เทคโนโลยีมาก้าวก่ายจนเกินไป ชีวิตมาจากธรรมชาติก็จำเป็นต้องให้ธรรมชาติเยียวยา ขอยืนยันว่าไม่ใช่เทคโนโลยี ไม่ใช่เครื่องมือทางวัตถุ ต้องเป็นธรรมชาติ การเข้าใจระบบการทำงานของธรรมชาติ ต้องเท้าเปล่าสัมผัสดิน ต้องทำใจให้อยู่เหนืออารมณ์ มองโลกตามความเป็นจริง เมื่อเข้าใจธรรมชาติก็จะเข้าใจสัจธรรม และการกล้าเผชิญความจริงของชีวิตเท่านั้น ที่จะช่วยรักษาเยียวยาคราวที่ทุกข์สัมผัสใจ โอกาสตรงนี้ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะอยู่ในภาวะหรือฐานะใด เพียงแต่ใครจะเริ่มต้นเรียนรู้ก่อนใครเท่านั้นเอง มนุษย์เราควรปล่อยให้ตัวชีวิตเป็นอิสระก่อนสิ้นลมจะดีกว่า เพื่อให้ธาตุสี่ขันธ์ห้าปรับสภาพเข้าหากันให้ลงตัว ให้จบลงอย่างเป็นสุข ธรรมชาติไม่เคยทำร้ายใคร ไม่เคยก่อทุกข์ให้ใคร การฝืนต่างหากที่เป็นการก่อทุกข์ ขอให้มั่นใจในระบบการทำงานของธรรมชาติ เพราะตัวตนของเรามาจากธรรมชาติ เพราะฉะนั้น ความตายไม่มี มีแต่เพียงการปรับเปลี่ยนสภาวะของธาตุขันธ์เท่านั้น เหมือนกับตะวันออก ตะวันตกไม่มี มีเพียงการเคลื่อนไหว การหมุนตัวของลูกโลก เมื่อมองจากจุดที่อยู่เหนือโลก หรือนอกโลกเรา คือมองจากความเป็นจริง ไม่ใช่มองจากสิ่งที่เราเห็นด้วยตา เช่น มุมมองจากยานอวกาศ เราก็จะเห็นเพียงลูกโลกดวงกลมๆ ไม่มีที่ใดบอกว่าตะวันออกด้านนี้ ตะวันตกด้านโน้น ทุกอย่างเป็นวงโคจรการทำงานตามธรรมชาติ ในระบบสุริยะจักรวาล เมื่อมองจากสภาวะที่เป็นจริง เกิด แก่ เจ็บ ตาย ก็เป็นการทำงานตามระบบของธรรมชาติเท่านั้น เกิดแก่เจ็บตาย จึงเป็นเพียงวงจรการเดินทางสังสารวัฏของชีวิต เหมือนเราเห็นพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็เดินทางไปสู่การอัสดง นั่นเป็นการมองตามที่ตาเห็นเท่านั้น เมื่อเราไม่เห็นดวงอาทิตย์ เราคิดว่าอาทิตย์ตกดิน แต่ความจริงไม่ใช่ดวงอาทิตย์ตกดิน และก็ไม่ใช่ว่าไม่มีดวงอาทิตย์ วินาทีที่หายไปจากสายตาเรานั่นเอง ดวงอาทิตย์ก็ไปปรากฏแก่สายตาของคนอีกฟากหนึ่งของมุมโลก อีกมิติหนึ่งของชีวิตก็เช่นกัน เมื่อธาตุสี่ขันธ์ห้าแยกกันตามธรรมชาติ เราร้องไห้เสียใจ เพราะมองว่าเป็นการตาย มองเห็นเหมือนอาทิตย์อัสดง แต่อาจจะมีมิติหนึ่งที่กำลังหัวเราะดีใจรับชีวิตใหม่ เราร้องไห้เสียใจ เพราะมองว่าเป็นการตาย มองเห็นเหมือนอาทิตย์อัสดง แต่อาจจะมีมิติหนึ่งที่กำลังหัวเราะดีใจรับชีวิตใหม่ เหมือนกับคนอีกฟากหนึ่งกำลังรอให้พระอาทิตย์อุทัยแสงในมุมของตน นี่คือสิ่งที่พิจารณาตามความจริงทั้งระบบของสุริยะจักรวาล และระบบของชีวิต ซึ่งชีวิตเองเป็นเพียงเศษธุลีของสุริยะจักรวาลเท่านั้น ความยิ่งใหญ่ของชีวิตอยู่ที่ได้รับอิสรภาพตามลำดับ เป็นอิสระทั้งกายและใจ ตามที่พระพุทธองค์ตรัสสอนเรื่องวิมุตติความหลุดพ้น แท้จริงแล้วก็คืออิสรภาพนั่นเอง เพราะหลุดพ้นจากบ่วงจึงเป็นอิสระ แล้วอะไรคือบ่วงคล้องชีวิต มนุษย์เกิดมาสู่โลก นึกว่าโลกนี้เป็นของเรา เราเป็นเจ้าของ จึงยึดยื้อฉุดแย่ง แบ่งปันกันเป็นเจ้าของ ความยึดมั่นในครอบครองจึงเกิดขึ้น เพราะมนุษย์ยึดติดกับโลกไว้แน่นนี่เอง เขาจึงเป็นทุกข์ เป็นทุกข์เนื่องจากไม่เคยสมหวังในสิ่งใด จริงๆ พอกำสิ่งนี้ไว้ได้ อย่างอื่นก็หลุดมือ ต้องคว้าหาใหม่ตลอดเวลา เมื่อได้มาก็ดีใจ แต่พอเสียไปก็เป็นทุกข์ ความจริงแล้วไม่มีอะไรเลยจริงๆ ที่เข้าไปยึดถือแล้วไม่ทำให้เราเจ็บตัว แม้จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ตาม ท่านจึงสอนให้อยู่ในโลกนี้อย่างเบาๆ สัมผัสสมบัติของโลกแต่เพียงแผ่วเบา อย่าหอบหิ้ว แบกหาม กอดกำ เหนี่ยวรั้ง คือ เมื่อทำชีวิตบนโลกให้บางเบา เราก็จะพอหาความสุขในชีวิตได้บ้าง แต่ถ้าพิจารณาความจริงของชีวิตและโลก ต้องให้หนักแน่น ทำแผ่วเบาไม่ได้ แปลว่า ถึงจุดหนึ่ง ต้องไม่คิดแบกหามยึดมั่นมาก เพราะไม่มีอะไรเป็นของเราจริงๆ แม้สิ่งที่เรามีกรรมสิทธิ์วันนี้ สุดท้ายก็ไม่ใช่ของเรา สิ่งที่เรารักที่สุด ก็ไม่อาจอยู่กับเราได้ เพราะสุดท้ายปลายทาง เราต้องจากสิ่งนั้นไป ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้คนข้างหลังดูแล ชีวิตเป็นของน้อยอย่างนี้ มีเรื่องเล่าให้ฟังว่าเหล่าเทพบุตรเทพธิดากำลังเก็บดอกไม้บนสวงสวรรค์ เทพธิดาตนหนึ่งลงมาเกิดเป็นมนุษย์ในตระกูลดี มีสามีมีลูก มีทรัพย์สมบัติมากมาย ทำบุญทำทานรักษาศีล เจริญสมาธิปัญญาในพระพุทธศาสนา ทำประโยชน์ให้แก่แผ่นดินมาก เมื่ออายุได้เก้าสิบกว่า ก็สิ้นอายุ เธอไปเกิดเป็นเทพธิดาอีกครั้ง หัวหน้าเทพเมื่อเห็นเธอจึงถามว่า เมื่อเช้าเธอหายไปไหน เธอก็เล่าให้ฟังว่า เธอไปเกิดในโลกมนุษย์ มีครอบครัวแสวงหาความสมบัติ การเป็น มีสามี มีลูก มีเกียรติ มียศ มีเพื่อนฝูง มีบริวาร เลี้ยงลูกจนเติบโต มีหลาน มีเหลนไม่น้อย และเธอก็มีอายุยืนถึง เก้าสิบ ปี ด้วยอานิสงส์บุญเมื่อตายจึงมาเกิดที่นี่อีก เทพบุตรฟังแล้วถึงกับตะลึงว่าชีวิต เก้าสิบ ปีในโลกมนุษย์นั้นเป็นเพียงช่วงเวลาเที่ยงของเทวโลกเท่านั้นเอง แต่มนุษย์ก็ยังใช้ชีวิตด้วยความประมาท บางท่านอาจไม่เข้าใจ แต่เมื่อมองดูภพภูมิต่างมิติระหว่างมนุษย์เรากับสัตว์เดรัจฉาน ก็น่าจะเห็นได้ชัด สัตว์บางตัวมีอายุเพียง เจ็ด วัน สิบห้า วัน หนึ่ง เดือน เขาก็เต็มที่แล้ว ขณะที่เรามีอายุขัย แปดสิบ หรือ เก้าสิบ ปี เป็นสัตว์เดรัจฉานบางชนิดก็มีอายุมากกว่าเราหลายเท่า เช่น เต่า ช้าง เป็นต้น การเรียนรู้ชีวิตต้องมองให้เห็นความจริงทั้งในภาพกว้างและมุมแคบ เพื่อคลายความยึดติดอันรุนแรงที่ท่านเรียกว่า อุปทาน ตัวติดยึดนี่เอง คือจุดกำเนิดแห่งทุกข์ทั้งปวง เราอยู่ในโลกยุคเทคโนโลยี โลกทั้งโลกอยู่ในกำมือเราก็จริง แต่ไม่อาจกำทุกสิ่งไว้ในอำนาจ ทุกอย่างผ่านมาแล้วก็ผ่านไป การมองชีวิตตามหลักสัจธรรม ตามระบบธรรมชาติ แก้ทุกข์ได้อย่างยิ่ง เมื่อใดที่ใจทุกข์ถึงที่สุด เราต้องกล้าหาญ มองให้เห็นความจริง กล้าเผชิญรากแก้ว ความจริงอันประเสริฐ ในวงเล็บอริยสัจนี้ให้ได้ เพราะความจริงทำให้คนฉุกคิดได้ ความจริงตามธรรมชาติไม่เคยทำร้ายหรือทำลายใคร ท่านจึงบอกว่าประเสริฐ สิ่งที่ทำให้คนลุ่มหลงต่างหากที่ประทุษร้ายคน ความตายจึงไม่มี มีเพียงการปรับสภาพของธาตุขันธ์ เมื่อปรับเปลี่ยนได้ที่ซ่อมแซมจุดบกพร่องได้แล้ว ก็มารวมตัวกันใหม่ เราก็สมมติว่าเกิด เมื่อเกิดแล้วก็โต แก่เฒ่า และทำงานหนัก เมื่อชำรุดทรุดโทรม ก็จำเป็นต้องซ่อม หากซ่อมไม่ไหว ก็แยกส่วน ซึ่งเราสมมติเรียกว่า ตาย แล้วก็วนเวียนกันอยู่เช่นนี้ เกิด ตาย เป็นวังวนแห่งสังสารวัฏ ชีวิตมีเท่านี้จริงๆ ความตายไม่มี มีแต่การปรับเปลี่ยนเพื่อความสมดุลของธรรมชาติเท่านั้น คำนี้สำคัญ ที่เราควรใคร่ควรพิจารณาทุกเช้า หลังตื่นนอน ก่อนออกจากบ้าน แม้ในที่ทำงาน ก่อนจะลงมือทำอะไรทั้งหมดในวันนั้น ให้พิจารณาความจริงตรงนี้ก่อน ให้รุ่งอรุณของแต่ละวัน เป็นรุ่งอรุณที่สดใส เป็นรุ่งอรุณที่งดงามกับชีวิต ขณะที่พระอาทิตย์ทอแสงส่องโลก ปัญญาต้องทอแสงส่องใจค่ะ